เราก็อยู่จอมเทียนนะตอนนี้ อากาศดีมากเลยอะ Sunset sunset ส่วนใหญ่มีแต่ฝรั่ง คนไทยไม่มี อันนี้อยู่หน้าตลาด จอมเทียน Night Market ผมเดินอยู่บนทรายนะก็ค่อยๆเดิน เดี๋ยวกลิ้ง อันนี้ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ชื่อนะ นี่ก็มีฝรั่งมีนักท่องเที่ยวเยอะ จีนญี่ปุ่นโอ้ยนี่ไงโอ้โหนี่เขาไลฟ์กันเลยนะ ตั้งกล้องไลฟ์กันเลยนะเนี่ย มาเดิน ขึ้น ฟุตบาทก่อน นะครับ เดินเร็วไม่ได้นะกลิ้งครับ <laughs> นะครับ แก๊ปยังเงียบกริบเลยครับท่านผู้ชม เราจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย รถกรุงเทพมาเที่ยวเยอะนะกรุงเทพแล้วเลย วันนี้ก็จะไม่โอ้โหมีแต่ฝรั่งขึ้นสามสามสองแถวเลย วันนี้ก็จะไม่ได้ ไอ้นั่นมาก ไม่ได้หนาแน่นมากเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะ นี่นี่นี่คาเฟ่ คาเฟ่ชื่ออะไร อารมณ์ จอมเทียน นะ สวย สวยดูดี เข้าไปกันหน่อย